มากเสียงก็เพราะ
ไข้หวัดสายพันธุ์เอบี
สายพันธุ์ AB เหรอลูกบอสนกบอสนุครับผม เอ็นดูอีหลาเด้อลูกฟังคำบอกคำสอนพ่อนกเด้อลูกย่ายสนับสนุนพ่อนก ดีใจในความเก่ง ของอีหลา หลงรักอีหลาว่าซั่นว่า เอามานำทะเบียนบ้านกับพ่อนกเลยว่าซั่นว่า เห็นพ่อกับลูกคู่นี้ทีไรน้ำตาไหลเลย ขึ้นสูงสุด
เลย
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังจะถึงแล้วนะครับ5:10 น.บ้านออกจากบ้านมา ที่เรียกว่าสิกาวาให้มาหวันนี่จาก 4:30 นะครับเป็นไปได้ยากมากๆ
แล้วกินเกินเวลา
<laughs> ยังเกิดเวลา เป็นแห่นกระดูกจะว่าร้อนคู่อันเนาะ กระดูกยั่งแต่กระดูกเลยพี่น้องป๊าด จะเป็นขี้กันครับซะ พ่อกับแห่นจะว่าเรียกแต่กระดูกกัน น่ารักจะอีหลาน้องน่ารัก <laughs> ถึงแอร์รถไปเลยอย่างนอนปานนั้น น้องอายน่ารักครับหน้าตาคือ กันกับมิลินเลยครับ แฮเบิงแฮงเบิงแฮงคือแม่หอย <laughs> ต้องปังเท่านั้นจ้าขอบคุณครับพี่กระแตน้อย ขอบคุณนะครับ เอาไก่สิฮอดบ้านแล้วลูก น่ารักนาคือพอนกครับ สวัสดีคุณบุญล้อมครับเบิ่งคลิปกับน้ำตาไหลน้ำอีหลาจ้า รักพ่อให้มากๆนะลูก สวัสดีครับบอสนก ใจดีด้วยครับที่ได้เพชร ขอบคุณครับ ดีใจด้วยที่ได้เพชรเม็ดงามมาอยู่นำเถอะ FC บ้าน AB ขอบคุณมากนะครับ น้องเหมือนมิลินครับน่ารักมากค่ะ น่ารักมากพ่อลูกขอบคุณครับ ยี่หล่ากันสิได้ง่ายขึ้นมากอะ สุดหน่อยก็เอาไว้ให้น้องใส่หรอ จะน้อยลองเพลงเก่งๆหัดให้มิลินนะลูก หัดให้น้องนำ ยี่หล่าเก่งแล้วยี่หล่าก็หัดให้น้องนำ แม่
สอนไผว่าเป็นเนี่ย
ฮะ
<laughs> สอนไผว่า
ยังก็สอนเป็น ตั้งแต่ว่าครูยังสอนเขาเป็นต่อไปเขาก็สิสอนเป็นด้วยกัน <laughs> ตอนนี้สอนว่าเป็นแล้วแต่ว่าเด็กหน่อยอยู่เนาะ
อำเภอกุมเก้า
มาเหมือนพนกมาก <laughs> โอ้ครับครับครับ อยู่กับพ่อนกนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อน่ารักมากค่ะหลงรักเด็กน้อยคนนี้เลยว่าฉันว่า
หนูเลื่อนไปใน TikTok อันคลิปใดคลิปใดก็ไม่แต่คลิปหนู
ใน TikTok บ่ลูก
แม่
เพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่ง TikTok เพิ่นดีใจเลื่อนกันมาคลิปใดคลิปใดก็มีแต่คลิปหนูว่าซั่นในว่านั่นล่ะพี่ๆแม่ๆเพิ่นเมตตาอีหล่าซั่นดอก เพิ่นฮักเพิ่นเมตตาเฮา นี่ล่ะคือแรงผลักดัน ลำพังพ่อก็ เฮ็ดได้แค่ให้โอกาสขอสอนนั่นสอนนี่ไปแต่ว่า พลังรักนะครับทั้งหลายก็อยู่กับ แม่ๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับถ้าว่ามีแม่ๆพี่ๆขอมาเบิ่งจากบ้าน จากบ้านฮักของศิลปินหลายๆคนพร้อมนะครับผม ขอบคุณมากๆมื้อแรกนี้พ่อกับลูกก็สิตั้งใจให้ ผลงานออกมาดีที่สุดแล้วครับ ป้านมุมเหมียงคือมิลิน <laughs> อีหล่ะกลมลงไปดูลูก เอ๊ะมันนี่เหรอพี่ลม <laughs> คือคักคือเนี่ยบ่พี่น้อง น้องน่ารัก FC บ้าน AB ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ รอที่กลุ่มแล้วอ่ะสันตอนนี้ในกลุ่มเท่าไหร่แล้วครับพี่ลม
3
ป๊าด 1,300แล้วนะครับ
เอ้ ย อันสามแล้ว
1,300แล้ว
มาหอดหาพันหนูบ่ได้โทรศัพท์
ใจแย่แท้หลา
<laughs> โอ้พี่น้องผมขายฝันลูกแล้วนี่เดี๋ยวนี้ <laughs> ผมขายฝันลูกแล้ว ได้ยี่ดอกลูกถ้าได้พ่อก็สิซื้อให้เขานั่นแหละลูก สิได้เรียนอยู่
อืม
เพิ่นเด็กหน่อยเนาะอีหลาหมู่ในห้องมีบัดเลยมาลูกโทรศัพท์
อ่าจ้ะ
แหม่เด็กหน่อยสมัยนี้แหม่พี่น้องที่ว่าสมัยเฮาเนาะป.4 ป.5นี่ยังเป่าอย่างอยู่ดิผมยังเล่นภาพเป่าอย่างเล่นหุ่นอยู่ครับ เล่นยางน้ำมูไหม มีบ่ลูกมีเขาเล่นเต้นยางเต้นหยังไว้อยู่โรงเรียน
แม่นละอันนั้นที่หนึ่งเลย ที่สองก็เล่นอีเก็บ
<laughs> อีเก็บติลูก
แม่
เอ๊ะอีเก็บก็เรียน
ละเล่นเก่งที่สุดในห้องแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวต้องเล่นอีเก็บกับพ่อแล้ว <laughs> เดี๋ยววะ
อยู่บ้านมีนะ
<laughs> เดี๋ยวบัดพ่อกับลูกสิเล่นนะอีเก็บน้ำกันแล้วพี่น้องบัดนี้แต่ว่าพ่อจำบ่ได้เลยที่จะเขาเล่นจังไดนี่จังสิติ ปึ๊บปึ๊บ
อีควัก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อีสี่
อีเสียงอันหินเขาเล่นเอียงก็เปลี่ยนเทละลูกละลูกเขาเรียน เปลี่ยนปึ๊บปึ๊บปึ๊บสลับปึ๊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 บทีม5ทีม2ยังไงไหม
หนูเล่นแบบไม่
ดิ
เล่นแบบอีหนึ่งอีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเล่นอีสองกับ
โอ้มีหอนได้อีเก็บแบบไม่บัดพี่น้อง
จุ๊บ อีสามกับเล่นอีสาม
ตายตายตาย
หนูเล่นหอดอีสามอีสี่บ่มีหนูเล่นอีควักแก้ว
ขอให้บุญบารมีครั้งนี้ขอนกปังปังโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้างเลยพี่น้องบรรจภาพ วางงานอยู่ครับหลายอยู่ พาอีหลาไปเยี่ยมไปยามพี่น้อง หอดแล้ว โอ้ สวยปะ นะเบิ่งเนี่ย
สวย
เออ ว่าน่ะ รูปเพิ่น ดันดันให้ถึง2,000ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ส่งสลิปหัวหน้านกลูกชาวนาค่ะ ส่งสลิปไปที่เพจ
ใครอยากเข้ากลุ่มกดลิงก์
อยู่ครับ
ได้เลยครับ
เพจหัวหน้านกลูกชาวนานะครับ หัวหน้านกลูกชาวนาเพจเดียวใช่ไหมลูก ครับ
ชาวนาไรโช
ลูกชาวนาไลฟ์โชว์มันเป็นชื่อไลฟ์ไม่ใช่ชื่อเพจนะครับชื่อเพจก็มีอยู่แต่ว่า เพจหลักของเราเลยคือลูกชาวนาไลฟ์โชว์พี่น้องกสิงงอยู่นะครับบางคน วันที่6พาอิลาไปงานเปิด โรงแรมและวันเกิดซอแอนนะพ่อนกอ๋อ วันที่6ตุลาป่ะครับ
กันยา
อันพ่อบอยแม่แอนว่าท่านว่าจังไหนอยู่ครับเดี๋ยวให้พ่อบอยว่าก่อน <laughs> บ้านลูก เต้าเดี๋ยวตามไปจ้าแม่ครับขอบคุณครับบุญสัมพันธ์
ไปเปิดวง
จากแสงทองฟินแลนด์ครับขอบคุณครับ 3,000 ลุ้นโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเปิดวงให้แม่แพ้ว
ครับผม
วันที่
ไปหาอีหลาจำได้ปะลูก
หากันยา
ครับผม หน้าคือแม่หอย
เขาเปิดวงวันไหนเนี่ย
ต้องเปิดวงวันที่14ลูก14กันยาเอ้ย14ตุลาลูกแต่เราก็ได้ซ้อมใหญ่อยู่นี่อยู่หลายวัน ซ้อมใหญ่อยู่บ้านเราหลายวันเลย จะเข้ากลุ่มดูไลฟ์ทำยังไงครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดข้างล่างนะครับแล้วมันสีเด้งออกไปใน inbox ของเพจ ลูก ของหัวหน้านกลูกชาวนา กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับแล้วมันสีเด้งไปที่เพจหัวหน้านกลูกชาวนานะครับแล้ววันนี้ มันก็จะขึ้นรายละเอียดการโอนเงินนะครับซื้อบัตร159 บาทพี่น้องก็ซื้อปุ๊บพอซื้อบัตรปั๊บพี่น้องก็ส่งสลิปการโอนเงินเข้ามาใน inbox คือเก่าครับแล้วแอดมินจะส่งลิงก์ให้นะครับพี่น้องก็กดเข้าร่วมกลุ่ม2เทีย กดเทียแรกมันสิเข้าไปในกลุ่มกดเทียที่2เข้าร่วมกลุ่มแล้วก็รออนุมัติจากนั้นแฟนๆก็จะเห็น กลุ่มปิดนะครับแล้วก็สตรีมมิ่ง stream live ตอนเย็นนะครับ น่าเอาอย่างผิดกันผม <laughs> เหลือหน่อยเอ้ย โอ้ย เพื่อนปลูกเพื่อนเอาเขาเอาไหมหญ้าเพื่อนเอาเขามาปลูกอยู่ข้างบ้าน ผมว่ามันปลูกหญ้าที่แรกปลูกเขาอ่ะสัน โอ้เห็ดดีให้สนอง
หยอดเอา
หยอดเอา
เลยแหละ คุณก็
โอ้ว่าแม่นลูกว่าแม่นพี่โอ อ้ายเพิ่นในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ ลิงก์หายจากหน้าจอเอาคือที่หายเนาะบาทนี่
ว่ามีปักหมุดไว้อยู่
นี่เดี๋ยวพ่อปักอยู่เลยลูก
นี่
หน้าคือคุณยาพ่อยด้วยตาลูกว่าสันวะ คือหลายคนเนาะ เดี๋ยว
หนูมีคนเดียว
มายืน มายืนเลี่ยงกันกับเสียยี่ลาไปย่างเมืองว่าคือไผเนี่ยไอพี่พี่แม่แม่เรียก
ฉันคือทุกคนโอ้ยตาย
ตาคือผู้นี้ปากคือผู้นั้นแล้วนะหอดแล้วลูกเอ้ยหอดบ้านแล้วบัดนี้ ถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวสิพาลูกสาวไปซ้อมเพลงได้พี่น้องบัดนี้หอดบ้านแล้วหอดบ้านแล้ว
ฮอตแล้วหนูสิเปล่าแล เพราะว่าตอน
เพราะว่าเพลง เพิ่นเป็นจังหวะ เป็นดนตรีใหม่เลยจากที่เพิ่นเคยซ้อมมา
ผู้ใดมือกลอง
มือกลองว่าลูกมือกลองกะ พี่แม็ก แล้วก็พ่อมอด สองคนลูก ไม่หายค่ะกดเข้าไปเลยโอ้ไม่หายใช่ไหมครับ พาลูกไปซื้อชุดมาโชว์ครับพี่น้องชุดร้องเพลงชุด กลุ่มเปิดชุดอหย่างเพิ่นละหลายชุดอยู่นะครับซื้อมาเพื่อไว้เพิ่นใส่นำเพราะว่า เสื้อผ้าเวลากลับบ้านกับเวลามานะครับมันดีได้บ่ได้ สิบ่ได้ขนหน้าขนหลังนะครับมันมีสำรองอยู่แล้วสินะครับ เมื่อคืนนี่ก็ใส่คือแม่สุดนอนแม่ลูก โอ้ยอาบน้ำแล้วใส่สุดนอนคือให้ โอ้ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านแล้วพี่น้องครับ
ช่วงนี้บ่ค่อยเห็นพี่แพรว
พี่แพ้วอะลูก เราก็เห็นลูก นี่โอ้คุณซ้อมอยู่ต้นบันไดฮะ
ไม่ประตูไป
วันเดียว
รถตู้ทีมไลท์ <coughs> ไปเอาขนของ ว่ามันเคียกละไล่แล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ละลายเนี่ย
คือว่าสมองเคืองอยู่ด้วยหนู ตอนนี้2 ชั่วโมงแล้วที โอ้เพิ่นกำลังอันนั้นแล้วพี่น้องกำลังสิมีเสียง โอ้ยเลิกให้พี่น้องฟังแล้วเด้อบัดนี้
สโลแกน
นี่พี่น้องซื้อให้เพิ่น นี่ต้องของเพิ่นผู้เดียวแล้วนี่
ถึงที่หอดสาร
ใช่หลายคน อันนี้ <laughs> ไปเข้าบ้านแล้ว พี่ๆเป็นกำลังซ้อมครับพี่น้อง พี่ๆกำลังซ้อม ถ้าพี่รู้ว่าพี่ มันมือแล้วบ่ ไปใส่ มาแล้วบ่ เราไปหาน้องลูกน้องมาแล้ว มาเบิ่งฝาแฝดหน่อยเด้อพี่น้องมาเนี่ย สวัสดี เอาไปลูก ก๊อกก๊อกก๊อก ยืดใส่คนหน่อยยืดใส่ จ้าเอ๋มานี่เลย มานี่เลยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีจ้าไปหาใหญ่ไปหาใหญ่ ใส่เอาใหญ่ใส่ละ อันเดีย สวัสดีค่ะพี่ก่อนสวัสดีค่ะ <laughs> กอดกันก่อนกอดกันก่อนกอดกันเอ๊ะ พี่น้องเมืองนี่ล่ะป๊าดมีแต่คนว่าคือกัน มีแต่คนอ่ะหวีผมกัน เอาไออีกแล้ว มาอยู่ข้างกันปุ้ยมันเป็นพูดเดียวกันอย่าครับน้องพี่น้อง ใส่ยืนด้วยยืนซ้ำยืนด้วยซ้ำ เกือบซ้ำกันเลย
กอดเอื้อยเบิ่งใหญ่กอดน้องลูก
อ่ะกอดกันกอดกัน สิได้เมียบ่เนาะสิไปอยู่น้ำใหญ่บ่เนาะบัดนี้ ยี่หลามาตะโดนไปลูก
จมูกเจ้า
มาตะมือเจ้า เฮ้ยขั้นเขียวขั้นเขียว <coughs> ไปซ้อมเต้นไปนี่ลูก <laughs> คือเมื่อพี่น้องบอกว่าคือกันคักประสันลูกไปคือกันคัก
นี่ล่ะอันนี้ป้ามีนา
เลข 11
ซื้อมาฝากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ป้ามีนา
ป้าไปอาบน้ำนี่แหละมือแรกแต่งตัวสวยคือเวทีน้ำกัน เลข11เลย ครับลูก เพื่อนว่าพี่น้อง เหมือนกันมาก อะไรนะ
เอานั่งเนี่ยจะไปหา
อะไรสิ ผู้ใดจะอาบให้
แม่
ฮะ ใช่ไหม จุบกัน ไม่ได้จุบได้จุบลุงก่อน มาหน่อยเอ้ย ลูกโป่งไปลูกโป่งลูกโป่งลานไอ้ขี้มาให้เอาให้พี่ไอยี่ไรได้ก็เอาเลยพี่ไอบ่เด่นดอกลูกโป่ง เอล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 เฮ้ยก็ดีใจมันได้ใหญ่อีกแล้วนี่นี่นี่ น่ารักทั้งคู่เลยวะสันโอ้ครับครับผม เดี๋ยวจะน้อยจะได้ภาพเป็นสอมเพลงเลยพี่น้อง จะน้อยจะได้ภาพเป็นสอมเพลงเพราะว่าเพลงนี้ เพิ่นร้องเพิ่นเคยร้องใส่ตาเวอร์ชันเก่าครับเวอร์ชันใหม่เพิ่นบ่เคยร้องใส่ เวอร์ชันของโชว์อีหยังอะนกกระจำบ่ได้นะครับแล้วน้องก็จะได้ซ้อม เพิ่นเอา เข้าไปให้ยาสั่น เอาเข้าไปให้ยา คือคักว่าสั่นป้าดพี่น้องมีแต่คนว่าคือคัก คุณพ่อใส่หมวกสัญลักษณ์ ได้แม่มาอยู่นำคือจะเลือดแถว แฝดพี่น้องจ้าเลข11จ้าโอ้ครับครับครับน่ารักเหมือนกันเลยว่าสั่น คือเลข11เลยว่าสั่น ใส่คน ใส่คนใส่ เอามา อันนี้กี่ปีแล้วคะ
5 ปี
5 ปี5 ปีกับ11 ปีเนาะ ใหญ่11เหลี่ยวอีหละ5 ปี น่ารักมากเลยน่ารักทั้งคู่เลยมาสั่นขอบคุณค่ะก่อนลูก
จ้า
ขอบคุณตลกขอบคุณค่ะ <laughs> ไปอาบน้ำสวยๆไปอาบน้ำ
ดื้อ
คือกันคักว่าสั่น โอ้ย เดี๋ยวเตรียมตัวกันด้วยพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มกดลิงก์เลยนะครับเดี๋ยวนกขออนุญาตชาร์จโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวถ้ามีไลฟ์ช่วง ถ้ามี การซ้อมต่างๆแล้วนกจะไลฟ์ให้ดูใหม่ ถือบ้านหายไป คู่แฝดเอาสิเดี๋ยวนกพาไปแม่ไม่อยู่ใส่ครับ ไม่ เอาสิให้พี่น้องเบิ่งก่อนก็ได้ ดังคือกันครับ เอาไม้หูน้ำเนี่ย ถ้า กีฬาหน่อยครับไปพุ่นได้ไหม
ไปในปุ่นเนาะ
แม่ให้น้องซ้อม เอามาเอามา
เอาไปทั้งคนเนี่ย
อืม สวัสดีครับ มาแล้วเด้อทีมงานมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ซ้อมไป สวัสดีครับสวัสดีครับ ซ้อม ซ้อมไปรอบไป บอกมาครบไปดิ เครื่องเป่ามีแต่คน สอบเพลงครับสอบเพลงน้องได้ยันบ่ได้ มาพี่ลูก สวัสดีพ่อพ่ออย่างลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> สวัสดีพ่อตา เอามานี่ลูก ก้าวลูกก้าวก้าวขาสูงปึ๊บ